เจริญธรรมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ ธรรมะรับอรุณ ซึ่งมากับ วันที่ 27 เดือนเมษายน 2568 วันนี้เป็นวันครบรอบ ของการบรรพชา ของอาตมา 53 ปี เพราะว่า ได้ทำพิธีการ บรรพชาเป็นสามเณร เมื่อวันที่ 27 เดือนเมษายน 2515 ที่วัดถ้ำดอกคำ ตำบลน้ำแพร่ อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีท่านพระครูคัมภีรธรรม เป็นพระอุปัชฌายะ นับตั้งแต่นั่นมาจนถึงบัดนี้ ปี 2515 ก็จำพรรษาอยู่ที่ถ้ำดอกคำ 2516 ก็จำพรรษาอยู่ถ้ำดอกคำ 2517 จำพรรษาอยู่ที่วัดบุญศรีมุนีกรกรุงเทพเรียนวิปัสสนากรรมฐาน ตั้งแต่ 2518 จนถึง 2525 อยู่ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าจังหวัดลำพูน ได้อุปสมบทเมื่อ วันที่ 19 เดือนมกราคม 2523 นะจนถึงปัจจุบันนี้ เนี่ยคือ ชีวิตนะในการดำรงในกาสาวพัส ก็ได้มาแล้ว 53 ปี คำว่า บวช บางคนก็บวชได้นานบางคนก็บวชได้ไม่นาน ก็ไม่สำคัญว่าบวชนานหรือไม่นาน การบางคนนี่บวชได้แค่7 วันก็สึกละ บางคนก็เป็นปี หลายปี หลายสิบปี นะ บางคนว่าเอ๊ะเราบุญน้อยนะเราบวชได้ไม่นาน และจะต้องสึกหาลาเพศไปอยากจะอยู่นานๆก็อยู่ไม่ได้ แต่จะเอาข้อความนี้มาขยายความ เล่าให้ท่านผู้ฟังผู้ชมได้เข้าใจว่า คำว่าบวชนานไม่นาน ก็ไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญ สำคัญว่าบวชแล้วได้ทำอะไรบ้าง บางคนบวชนานแต่ไม่ทำอะไรเลย ไม่ได้ศึกษาไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่ได้ไหว้พระสวดมนต์เมตตาภาวนาอะไรสักอย่าง เพียงแค่บวชอยู่นานๆเท่านั้นเอง ไม่ได้ทำ หน้าที่ของความเป็นพระภิกขุสงฆ์ แต่บางคนนี่ บวชไม่นานแต่ทำกิจวัตรครบถ้วนทุกอย่าง ว่านอนดึกตื่นเช้าปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์เช้าเย็น ฟังธรรมะศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะเดินจงกรมภาวนา แค่ไม่กี่วัน7 วัน 10 วัน 20 วันก็แล้วแต่ ก็มีคุณค่า มีคุณค่ากว่าคนที่บวชนานๆ แต่ยังลดละอะไรไม่ได้ เนี่ย บางคนนี่ บวชปุ๊บปั๊บปฏิบัติเอาจริงเอาจังเลย ค้นคว้าเอาหาแสวงหาความสงบ แสวงหาปัญญา ให้เกิดขึ้น ในสันดาน แต่บางคนนี่บวชนานจริง <laughs> ก็ ไม่ได้สนใจเรื่องการศึกษาทานศีลภาวนาหรือศีลสมาธิปัญญาอะไรไม่เอาเลย ฉะนั้นการบวชนานและบวชไม่นาน จึงไม่เป็นเรื่อง ที่สำคัญเท่าไหร่ ถ้าบวชไม่นาน แต่ปฏิบัติธรรมครบถ้วน ทำหน้าที่ของความเป็นพระภิกษุสงฆ์ครบถ้วน หมั่นไหว้พระสวดมนต์เมตตาภาวนาปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมเผยแผ่ธรรม แม้จะไม่นาน ชีวิตนักบวชองค์นั้นก็มีค่ามากมาย แต่ถ้าหากบวชนานจริง แต่ก็ยัง ลด โลภะโทสะโมหะไม่ได้ ยังมีอยู่หรือบางทีก็เพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไป นั่นก็การบวชก็ไร้ค่าฉะนั้น จึงให้เข้าใจว่า เรา บวชนานไม่นานไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ว่าบวชแล้วได้ทำหน้าที่ของความเป็นสมณะ ภิกขุสงฆ์หรือไม่ และอีกอย่างหนึ่ง สำคัญคือว่า บางคนว่าฉันไม่ได้บวชเลยอ่ะ ไม่ได้บวชเลย ฉันเป็นฆราวาสบางคนบอกว่าแม้แต่ฉันนะยังเป็นผู้หญิงนะฉันไม่ได้บวช จะมีค่าไหม ก็บอกว่า ค่าของการ งานของเราก็คือความดี แม้จะไม่ได้บวชเป็นพระสงฆ์องค์เณรก็ตาม ถ้าเราอยู่ที่บ้าน มัน ให้ทานรักษาศีลภาวนาไหว้พระสวดมนต์อยู่ที่บ้าน ฉะนั้นการ ไม่ได้บวชก็เหมือนกับเป็นการบวช อานิสงส์เท่าๆกับ คนที่บวชและได้ปฏิบัติธรรมแล้ว ฉะนั้น คำว่า ไม่ได้บวชคือไม่ได้บวชกายเฉยๆ แต่เราบวชใจอยู่ที่บ้าน ปฏิบัติกิจของเราในฐานะเป็นพุทธบริษัท คือมันให้ทานรักษาศีลภาวนาเข้าวัดเข้าวาปฏิบัติกิจของความเป็นชาวพุทธถูกต้อง ไม่ได้บวชก็เหมือนได้บวช ฉะนั้น จึงขอฝากเอาไว้เป็นข้อคิด ธรรมะยามเช้า ธรรมะรับอรุณจากวัดป่าสหธรรมิการาม โดยอาตมาพระครูสุพัฒนเขมคุณ ซึ่งวันนี้ 27 เมษายน 2568 ถอยหลังไปเมื่อ 27 เมษายน 2515 53 ปีที่แล้ว วันนี้เป็นวันครบรอบ 53 ปีของการ บรรพชาของการบวช ฉะนั้นวันนี้จึงขอฝากข้อคิดแนวทางธรรมเช้าวันนี้ เพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมโดยทั่วกันทุกท่านเทอญเจริญพร